มาโอเค กลับมารับบทเป็นพ่อหนุ่มรัสเซียเมียตายอีกแล้ว <laughs> อ่าอ่าอ่ามาแล้ว อืม พ่อหนุ่มรัสเซียเมียตาย เอ้ยเย็ดเคบุกเดี่ยวเลยเหรอเย็ดเคแม่งเอาเรื่องว่ะ เอาแม็กหมดใส่แม็กไปอื้อ reload นี่เทพจัด อ้าวมึงจะชูทำไมเมื่อกี้ เออ งงกับมันนะ ปะ ข้ามมาแล้วใช่ปะ รู้สึกว่าจะใช่นะ ไอ้เหี้ยแม่งบังอะมองไม่เห็นอะ โอเคกูเห็นละ เคลียร์ทางโอ้โหรังปืนกลว่ะเฮ้ย ไม่น่าเลยน่าจะเอา sniper มาด้วย ไปเออ เออไปเลย ไม่โดนไอ้เหี้ย อืมอืม ไอ้มันขยอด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  โอเค หยอดไปหยอดไปเล็งหน่อยเอ้ยไอ้เหี้ยแม็กหมด อืม อืมตายโอเค ไปครับพ่อหนุ่มรัสเซียลุยกันเลยดีกว่า บุกล้างแค้นให้เมียกัน อ้าว อันนี้ตายเหยียบแม่งเลย อืม โอ้ยโอ้ยกูเจ็บไอ้เหี้ยกูเจ็บใจเย็น อุ้ยเหี้ยแม่ง ล้างปืนกล ทหารอเมริกันเหรอวะ หมวกนี้น่าใช่นะ อืมยิงกูไม่โดนดิ ยิงกูไม่โดน เหี้ยมึงไม่ขึ้นให้กูวะเออ โอเคตาย แยกกระสุน ไปลุยเลยโอ้ยซ้ายซ้าย มึงตัวนึง ตาย โอ้ลุยยาวไว้ part นี้ เย็ดเคแม่งบุกมาฐานมันเลยนี่หว่า ลูกซองเลยว่ะ อืม อืม ระยะแม่งไม่ได้ว่ะ อืม อุ้ย flamethrower ไอ้เหี้ยปืนไฟ โอ้แม่งไม่มาใกล้กูขนาดนี้ ไม่จับหำกูเลยนะ ไอ้สัตว์ flamethrower จะไม่เห็นเราโอเคเห็นละเห็นละเห็นละมันเห็นกูแล้วมันเห็นกูแล้วเห็นกูแล้วโอเค Reload ตัวข้างหน้านี่มันตัวอะไรวะ นี่ทหารธรรมดา ว่าไงลูกพี่ว่าไง จุ๋ย อัดเข้าไปอัดเข้าไปอัดเข้าไป อ่าคัดซีนมาเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย พระเอก เมกันนี่วะ เฮ้ย เจอกันแล้วเว้ยเฮ้ยอ้าวสู้กันเลยเฮ้ย อ้าวช่วยกันละเออ อเมริกัน ไอ้เหี้ยมันเกือบได้ฆ่ากันไอ้สัส ฉันเป็นรัสเซียเออจับมือกันแล้วเว้ย เออเฮ้ยร่วมมือกันละ เฮ้ยได้เพื่อนร่วมทางแล้วกูปะ มึงชื่ออะไรอ่านชื่อกันเนี่ย เออกวาดไม่ออก <laughs> ปืนอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวดูปืนมึงหน่อยดิเย็ดแค่แม่งถือปืนกลว่ะโอ้โห มันต้องได้ใช้เว้ย วางอะไรเอ่ย วางปืนกลห้าสิบแคล อ้าวกูต้องใช้ใช่ไหมได้จัดไป อ๋อถือระเบิด งั้นมึงจัดการรถถังให้กูเดี๋ยวกูยิงคน เออสวย ต้องงี้ดิวะ เออ อืมอืมยิงเข้าไป ตายโอเค ถ้าขยอดถ้าขยอดระยะแม่งไกลเกิน เร็ว เร็วโอ้โหมึงยิงอะไรเนี่ย ยิงข้างหลังอีก ไอ้ตัวนี้ไม่ยิงก่อนวะ เออยิงตัวนี้ก่อนเออ มันยิงกูได้เนี่ย ยีรถ <coughs> อ่าขึ้นลำ เฮ้ยแม่งมาเยอะ เฮ้ยรีบๆยิงดิสัตว์ มึงนี่ชักช้าเหลือเกินนะ อือหือ เลือดกู สาดเลยได้กันอ่ะกูไม่สนใจละ กูสาดเลยได้กันเนี่ยกดทีละนัดไม่ได้หรอก มาเยอะมาเยอะ ยิงโดดบ้างไหมเนี่ยเฮ้ย ยิงให้มันโดดดิ กูจะตายแล้วเนี่ย ขอไปหิวเลือดก่อนได้ไหมเนี่ย เลือดกูจะหมดแล้ว โอ้แป๊บนึง หิวก่อน ไอ้สัตว์ โอ้ไม่ไหว มากลับมาละ ยังไม่โดนเลยแม่ง เป้าสายยิบหายเลย อืม โอเค เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห เยอะอะไรขนาดนี้ แม่งยังกับฝูงซอมบี้อะไรเหี้ย อืม กูลงเอาระเบิดไปเคลียร์ได้ไหมเนี่ย แม่งแป๊บเดียวหายเลยเนี่ย เออ เยอะเกิน โอเค กูเรียกว่าฝูงซอมบี้ไอ้สัตว์ โอ้โห อันนี้ก็ลอยกูเหลือเกิน ยิงช่วยกันเพื่อนยิงช่วยกัน อืม อืม ยิงเข้าไป เฮ้ย โดนดิเฮ้ย ไม่โดนวะ อืม อืม เออ โอเค หมด กูจะนั่งทำไมเนี่ย <laughs> เออ มา โอเค ผมได้เอา เอ็ม สอง ไข่บินมานะครับผม <laughs> ขาบิน ขาบิน หยอกหยอก ดูความแม่นของมันครับผม ยิงไม่ค่อยแม่นเลยไอ้สัตว์ <laughs> รัวซะอย่าง ดูแม่นรัวมากนะ แต่มันยิงไม่แม่นเลยอะ ลุงยิงกูเอาการแลนมาก็ได้วะ <laughs> เออ ใช้ได้อยู่ ไม่เป็นไร อืม อือหือ รัวชิบหายเลยแม่ง อืม เฮ้ย หนุ่มรัสเซีย เคลียร์ดิ เฮ้ย เฮ้ย หนุ่มรัสเซีย <laughs> ไอ้หนุ่มรัสเซีย ไอ้เวนนี่ เคลียร์เองก็ได้วะ เออ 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 ตายดิ เจ็บเหลือเกินกูเนี่ย อืม มึงพาเพื่อนมาเหรอ พามากันเยอะเหลือเกิน สามคนเนี่ย ตาย โอ้ ทหาร พลิกศพ พลิกศพอีกแล้ว โอ้ หาครับหา อ่า เจอแล้ว อะไรอ่ะ มาโอเค เรายังคงรับบทเป็นพ่อหนุ่มรัสเซียนะครับผมสลับกันหน้าที่กัน <laughs> โอเคมาอู้โอ้ ไอ้เหี้ยเยอะจัด ระเบิดไป นี่กระจุย <laughs> แตกกันเป็นระนาวครับผม อืม เหมือนเราเคยมาแล้วป่าวะ โอเค พ่อหนุ่มเมกันกูยิงอย่างโหดเลย เดี๋ยวกูเคลียร์ให้เพื่อน โอ้ ขอโทษขอโทษ ระเบิดไปเออ อืมช่วยกันยิงช่วยกันยิงช่วยกันยิง อืมอืม ไม่โดนเลยไม่โดนเลยโอเคโดนละ เฮ้ย flamethrower เฮีย อืมอึดเหลือเกินไอ้เหี้ย โอเคไป เฮ้ยคนละที่กันนี่หว่า อุ้ย อืมอืม ตายโอเค มาคนโต๊ะคนโต๊ะ ก้มลงไปเก็บวะนะจริงๆ อืมมาลุยครับผม รับบทเป็นพ่อหนุ่มเมกันอีกแล้ว <coughs> สลับกัน สลับหน้าที่กันโอเค อ่าแจ๋วแจ๋ว พอยังไงจ๊ะ ยังไงเฮ้ยอืออือตายเออไม่ตาย โอเค เฮ้ยเกือบ ไป อ๋อ flamethrower มาอีกแล้ว มึงล่อแต่กูเลยอ่ะโอ้โหมันเผากู ยิงช่วยกูหน่อย เออยิงมันดิเออไอ้เหี้ยแม่ง ปล่อยให้มันเผากูอยู่นั่นแหละ ไหนวะ อืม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 ตาย โอ้ยแม่งเอ้ย โอเค เรียบร้อย อะไรวะเนี่ยเลือดเหรอไม่ใช่เลือดหรอกน้ำ เอ้ยไอ้เหี้ยหมาไอ้สัตว์ อืมเก็บไป เฮ้ยแม็กหมด อืมโอเคหมดละตายเรียบไอ้เหี้ยหมาอีกแล้วไอ้สัตว์ มาได้มาดีจริงๆแบบคานี่ <laughs> โถ่เหี้ยแม่ง ห้องเชือดปะวะเนี่ยแม่งล่อกูมาฆ่าชัดเลย เก็บทีละกล่อง อ่าเจอละ พ่อมึงตาย <laughs> มาอีกแล้ว มาไม่ไหวละ เอ็ม สอง คาบินไม่ไหวเหี้ยแม่งรัวเกิน ไม่มีความแม่นยำเลย เอ็ม หนึ่ง กาเลนดีกว่า นี่เลี้ยงหัว อืม นี่เรียบร้อยแม่นกว่าเยอะ เฮ้ยหนุ่มเมกัน อ้าว ไม่ใช่เลย กูนี่หว่า แม่งจะเล็งแต่ตัวขวาอีกแล้วอือ ดีรถ อืม อืออือ ท่านอนแม่งพับลงไปเลยแม่งท่าตายมัน ใครอะ flamethrower อีกอะ อืมอืม อืมอืม เออยิงดิยิงดิ อืมอืมอืม โอ้ยสัตว์ มาอีกแล้วอ่ะ เรียงหัว เรียงหัวเลยเออ ตายโอเคสวย อุ้ยไอสัตว์ หมอบมีหมอบยิงกูด้วยโอ้โหเก่งเหลือเกิน มา เอ็ม ไม่มี เอ็ม แล้วเอาคาบินมาเล่นเลยเอ้ยไม่ใช่คาเก้าแปดระเบิด แล้วก็ ระเบิดนี่หาย อืม เหลียงหัว reload ไว้ใส่เรียบร้อย นั่ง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  เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งดักดักโอ้โห มาโอ้ยเหี้ยปืนกล อืมยิงสู้กูปะล่ะ เติมเลือดกันกูขอโทษ <laughs> เจ็บ ยามีเยอะครับใช้ไปเลยฮะ ตั้งห้าสิบ ใช้แม่งให้หมดไปเลยเหี้ย จะจบเกมแล้วยาแทบไม่ได้ใช้เลย เฮ้ย น่าจะยิงตัวใกล้ก่อนนะเนี่ย มาได้ปืนใหม่ครับผมสิบห้านัดเอามาทำไมเนี่ย <laughs> ปืนยังไม่ได้อัพนะผมเพิ่งได้มามาเล่นเลยแล้วกันลองดูมันแรงหรือเปล่า อือหือดีชิบหายเลย <laughs> แต่มันก็โอเคอยู่ อุ้ยไอ้เหี้ยแม่ง ไม่ไหวละ ไอ้สัตว์นี่แม่งกวนตีนกู วิ่งมาด้านเลย รีโหลด เฮ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห นี่มันเกมแนวพาริกอนจริงปะเนี่ยทำไมมีเลือดอะไรอย่างงี้ด้วย โอเคไปไปไป สมจริงดี เฮ้ยเฮ้ยหมา โอเค ระเบิด อื้อตายคาห้องเลยมึง เก็บรูปแล้วก็ไปต่อ เฮ้ย ถอยดิเพื่อน ห้องนี้เหรอ ไม่ใช่ ห้องนี้ คัดซีนว่ะ อ่า เฮ้ย เลงละ เลงละ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย หน้า หน้ามึงเป็นไรอะ ไอ้เหี้ยบักแดกกูอีกแล้วอะ บักแดก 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 มาครับ หวังว่าจะไม่เจอบักเหมือนเมื่อกี้อีกนะ แม่งหัวสั่นๆเลยอะ หาของ หาของ หมุนไฟ ไอ้เหี้ย โอ้โห อย่างงี้ก็ได้เลยวะ โอเค อัปเกรดมาละ ปืนก็มีแม็กเพิ่มมานิดหน่อย แต่มันแรงนะ บอกเลย แรงมากยิงหัวเนี่ย ไป ก็ค่อยๆหยอดหัวเอาแล้วกัน ปืนเหี้ยนี่ เฮ้ย อะไรเนี่ย โห มึงเก็บเรียบเลยอะ ไม่ให้กูเก็บเลย damage ยิงหัวนี่โคตรแรง เฮ้ย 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 ไม่เกรงใจกูเลยวิ่งมาเนี่ย อืม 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 โอเค เฮ้ย วิ่งนำกูเลยนะ อะไรวะ อืม ระเบิด มือ อืม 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 โอเค เรียบร้อย ตัวไหนยิงอะ เอาไอสัตว์ไม่ยิงให้กูวะ อ๋อ มีตัวหลังด้วย อืม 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 โอเค ตาย โอ้ อืม หนึ่งนัด เอ้ย เอ้ย เออ เคลียร์ดิ เออ